สุดปังเผยโฉม Top ห้า มิส ยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ลุ้นตอบคำถาม วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอีกวันที่แฟนนางงามตื่นเต้นกันสุดๆ เพราะเป็นวันที่เราจะได้รู้กันแล้วว่า มิส ยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม จะเป็นใครโดยล่าสุดมีการประกาศ Top ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับ Top ห้า Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ หนึ่ง เอ็ม ยู ที ศูนย์สี่ วีนาปวีนาสิงห์ทกวานจังหวัดภูเก็ต เฟสแทร็กวินเซนต์ สอง เอ็ม ยู ที สามสิบเอ็ด แอน แอนโทเนีย โพซิล จังหวัดนครราชสีมา เฟสแทร็ก เค เอ ที เอช วาย Cosmetic สาม เอ็ม ยู ที ยี่สิบเจ็ด นลิน ฉัตรนลิน โชติจิรวราฉัตร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สี่ เอ็ม ยู ที ยี่สิบ แจสซี่ กิรณา จัสมิน ชูเทอร์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ห้า เอ็ม ยู ที ศูนย์เก้า นิชา นิชาภูลโภคะ จังหวัดลำพูน ซึ่งทั้งห้าสาวงามก็ได้ทำการเลือกซองคำถามและตอบคำถามเพื่อเรียกคะแนนจากทางกรรมการ งานนี้แฟนๆของแต่ละคนต่างเชียร์กันอย่างดุเดือด สำหรับผู้ชนะจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดเวทีมิส ยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ที่เอลซัลวาดอร์ กำหนดจัดขึ้นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป